สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวหรือต่างประเทศเนาะ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์สุคูสุคนนะวันนี้ค่อยจะมาเว้าเรื่องอันสาวลาวที่ตุยในประเทศไทยที่ตุยที่ถือกัน อ่า ปุยคอน่ะเนาะ ที่ข่าวมันออกมาดังๆหลายเมื่อแล้วเนาะแล้วก็มีหลายคนก็มุ่งเป้าไปมองแฟนเราเป็นคนลงมือนะ ก่อนอื่นหันนะเฮามาเบิ่งคลิปวิดีโอแล้วก็หลักฐานใหม่ที่ทางตำรวจได้เนาะที่เขาออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่สิบนี่เองเนาะก็คือเมื่อวานนี่แหละนะไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันนะ
แต่เดิมอะนะคะ
อ่า
ส่วนน้ำฝนเนี่ยเป็นชื่อในไทย น้องไพรเนี่ยปรากฏตัวอยู่ที่หน้าห้องช่วงหนึ่งทุ่มของวันที่เจ็ดสิงหาคม หลังจากนั้นหนึ่งทุ่มสิบแปดนาทีเริ่มมีปากเสียงกันกับแฟนละกล้องวงจรปิดที่เห็นคือฉางจือโดนไล่ออกมาจากห้องค่ะ และพยายามจะเข้าห้องแต่ก็เข้าไม่ได้สุดท้ายแฟนหนุ่มก็เลยออกไปส่วนตัวของน้องไพรเองตอนนั้นคือฉางไปแล้วนะคะแล้วไพรก็ยังมีชีวิตอยู่ สุดท้ายพอแฟนไปน้องไพรคุณผู้ชมน้องมีอาการแปลกทีเนี้ยน้องเต้น
อืม
เหมือนน้องเดินเต้นออกมาเอาตอนที่ไปละฉางจือไปปุ๊บน้องไพรเดินออกมากึ่งเดินกึ่งเต้นออกจากห้องค่ะ จนถึงสองทุ่มคือตั้งแต่ทุ่มครึ่งอ่ะเห็นไหมวิ่งว่อนเลยจนกระทั่งถึงสองทุ่มน้องวิ่งออกมาแล้วทำท่าแปลกๆอันนี้เหมือนบีบคอตัวเองมาไม่รู้นะแล้วก็เงยหน้าแล้วสักพักนึงเปิดประตูออกมาอีกแล้วก็เนี่ยค่ะ เดินรำออกมาจากห้องแต่ไม่รู้จะไปไหนเพราะสุดท้ายไม่ได้ไปไหนนะลักษณะคล้ายกับฟ้อนรำแล้วหลังจากนั้นน้องก็เดินออกมา คนเดียว สามทุ่มในคืนเดียวกันฉางจือกลับมาที่ห้อง กะว่าจะเข้าห้องได้แต่ตอนนั้นน้องไพรออกไปข้างนอกเลยนะคะในฉางเดินกลับมาที่ห้องแต่เข้าไม่ได้เพราะน้องก็ไม่อยู่อีก ในฉางก็เลยเดินออกไปอีกทีนี้สุดท้ายน้องไพรกลับเข้ามาที่ห้องอยู่คนเดียวค่ะแล้วก็เดินเข้าห้องไปก็คือเป็นภาพสุดท้ายจริงๆเนี่ยฉางเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้อง
อืม
น้องเนี่ยมีหลักฐานว่าน้องเดินไปเดินมาจนกระทั่งน้องกลับเข้าห้องไปแล้วสุดท้ายแฟนหนุ่มก็พยายามมาเคาะเรียกแต่ก็ไม่มีใครเปิดประตูให้หลังจากนั้นก็เป็นไปตามที่ช่างกุญแจบอกคือเขาก็ไปตามช่างกุญแจมาแล้วก็มีการงัดห้องจนกระทั่งเข้าไปได้สำเร็จ
ในกล้องวิดีโอกะ ได้เห็นนะก็ได้หลักฐานใหม่ว่าแฟนเราบ่แม่นเป็นคนลงมือเฮ็ดนะบ่แม่นเป็นคนลงมืออันตุยลาวนะหรือว่าปุ้ยคอลาวนั่นเองนะ แล้วก็ค่อยเห็นข่าวหลายคนแชร์มาเมื่อก่อนต่างๆนานาคือค่อยก็บ่ได้ลงคลิปหรอกเนาะเพราะค่อยก็บ่แน่ใจว่ามันสิออกมาแนวใดเนาะซึ่งข่าวมันจะออกค่อนข้างจะดังกันสาวที่ถือกันปุ้ยคอนั่นก็คือชื่อแท้เพิ่นเป็นสาวไผ่เนาะชื่อแท้เราได้อ่านสาวไผ่นะ บ่แม่นสาวน้ำฝนเด้อนะอันสาวน้ำฝนนั้นชื่อตั้งขึ้นชื่อมาใหม่นะก่อนหน้านั้นหลายคนแม้แต่ชื่อก็มุ่งเป้าไปที่มองแฟนเราเป็นคนเฮ็ดนะ ว่า อ่าเป็นคนตุ๋ยลาวปุ้ยคอลาวเนาะ แต่ความจริงแล้วก็คือหลักฐานมันก็ออกมาแล้วเนาะว่าบ่แม่นสาเหตุที่เขามุ่งเป้าไปหลักๆก็คือเพราะว่าแฟนของเราพยายามหนีออกจากประเทศไทยพยายามหนีนั่นเองเนาะจึงให้ตัวแฟนเราถึงว่า ถูกจับตามองเป็นพิเศษตอนนั้นเนาะ เราหนีเพราะหยังเนาะตอนนั้นหันเราหนีเพราะว่าพาสปอร์ตเราหันอยู่ overstay เนาะเราอยู่เกินกำหนดมาเนาะสี่ปีพุ่น <laughs> อยู่โดนแท้โดนบ้านเนาะเรา overstay นะ จนมาที่เราถูกจับกลุ่มเนาะ และส่วนสาเหตุที่สาวไพหันเราตุยตัวเองหันปุ้ยคอตัวเองหันนะก็คือแบบว่าคือจิแม่นว่าหลอนเกินเนาะหลอนเกินเหตุเล่นหลายเล่นเกินนะคุมตัวเองบ่อยู่ว่าสั้นสาเนาะ บ่สามารถคุมตัวเองได้ แล้วแล้วมากับ หลายคนก็ว่าว่าอุ้ยคนจีนบ่ได้ดีจังสั้นจังซี่เนาะค่อยจะบอกว่า คนทุกประเทศทั่วโลกมีทั้งคนดีและก็มีคนบ่ดีบ่ว่าจะเป็นอยู่ประเทศไทยบ่ว่าจะอยู่ประเทศลาวนะ แต่ส่วนหลายที่ก้อยไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เมื่อก่อนก็คือมุ่งชายลาวหันมุ่งเป้าไปแบบว่า เอ้ยสมน้ำหน้ามันว่ามันได้ผัวจีนจังซั่นซี่ถึกผัวจีนตุยจังซั่นจังซี่เฮ็ดให้ถึงแก่ชีวิตจังซั่นจังซี่นะ คือ คนจีนมันก็มีคนดีแล้วก็บ่ดีอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าทุกอ่าทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกนะ มันมีคนดีและกับคนบ่ดีนะแล้วแต่ว่าทุกคนมันจะเจอคนแบบใดนะมันจะเจอออกมาใน รูปแบบใดแต่ละคนนั่นเองนะ คือบางคนก็ถ้าแบบเขาอาจจะเป็นคนดีอยู่แต่ว่าถึกซูซีหลายนะบางคน เว้าบ่ฮู้เรื่องหลายบางคนหั่นนะนะพยายามซูซีอย่างเดียวนะก็ถึกหันเฮ็ดให้เขาลงไม้ลงมือก็เชื่อว่าถ้าทุกคนหั่นนะเว้าจากันด้วยเหตุผลต่อให้จะเป็นคนดีหรือคนบ่ดีมันฟังถ้าฟังกันฮู้เรื่องนะคนนึงเว้าคนนึงฟังนะ บ่ต้องไปแย่เถียงกันตะพุดตะพือนะ มันจะบ่มีไผทึกไผผิดนะตอนนั้นถ้าพากันเว้าให้เถียงกันให้ชนะนะ อันที่จริงอันถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนั้นหั่นความจริงอันก็คือเฮาย่างออกมาคนละก้าวถอยหลังออกมาคนละก้าว คือให้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งบางทีมันอาจจะดีขึ้นแต่บางคนมันกะถ้าเกิดว่ามีสารเสพติดอยู่ในตัวหรือว่ามีความเครียดสะสมหรือเป็นโรคอื่นสะสมมามันจะเอาตัวเองบ่อยู่หันกะ อันนั้นกะสุดวิสัยเนาะสุดวิสัยถ้าคนมันเป็นแบบนั้นแล้วนะ เราจะไปโทษผู้นั้นโทษผู้นี้บ่ได้เนาะ และก็ เอ่อต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียเด้อนะกับอันที่ทางพ่อแม่ของเราเนาะ ที่ลูกสาวเราหันตุยตัวเองไปแบบนี้นะแล้วก็ซึ่งตอนนี้ก็แฟนเราก็ถูกอันจับตัวไปตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นละเนาะ เพราะว่าอย่างแรกที่เราถูกจับตัวกับข้อหาแรกก็คืออยู่เกินกำหนดวีซ่า overstay นะส่วนเรื่องคดีอื่นก็สิบ่มีหยังหลาย เพราะว่าเราก็คงจะรอดจากคดีนี้ไป เพราะว่าเราบ่แม่นเป็นคนลงมือเนาะหลักฐานก็เห็นชัดเจนเนาะหลังจากจะออกไปเราก็กลับมาอยู่เนาะกลับมาอยู่แต่กะสาวไพบ่ได้อยู่ห้องเราก็เลยออกไปนะแล้วก็ออกไปแล้วก็บ่ได้กลับมาเลยนะจนท่านถึงที่ว่าเกิดเหตุเกิดเรื่องคนสำคัญในเรื่องนี้ที่ช่วยเราพ้นคดีนี้ได้ก็คือคนที่มาเปิดประตูเนาะเพราะว่าคนที่มาเปิดประตูก็ยืนยันว่ามันล็อกจากทางในบ่ได้ล็อกจากทางนอกเนาะถ้าเกิดว่าล็อกจากทางนอกคือว่าไปอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งหลักฐานสำคัญก็คือกล้องวงจรปิดนะเฮ็ดให้เราหันรอดคดีนี้ไปนะอ่าทุกคนนะบ่ว่าแต่เจอเรื่องหยังก็ยากขอให้มีสติเนาะเราต้องสังเกตตัวเองเบิ่งตัวเองดูๆเนาะว่าถ้าเกิดว่าอาการในตัวของเราหันบ่ดีแล้ว หรือว่าเรามีความเครียดสะสมหลายเกินไปนะเราควรจะลมกับเพื่อนหรือว่าลมกับไผที่เราเชื่อใจได้ที่บ่เว้าให้เราในทางลบเนาะเราจะหาคนที่เว้าให้แง่คิดและก็ความคิดกับตัวเราอย่าไปเว้ากับคนที่มันเว้าให้เราเป็นผลลบนะถ้าเกิดว่าเราไปเว้ากับคนที่เขาคิดลบกับเราเกิดว่าเขาเว้ามากระทบกับจิตใจเราเราก็บ่ต้องไปลมนำเขานะเลือกคนอื่นนะหรือบอกก็ลมกับครอบครัวมันเป็นการดีที่สุดเนาะหาทางออกให้ตัวเอง หรือบอกกับปรึกษาหมอนะทางออกที่ดีนะนั่นแหละนะอย่าปล่อยปละให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าเป็นความเครียดเกินขนาดขนาดนะถ้าเรื่องพวกนี้รุมเร้าหรือว่าการเล่นยาเพิ่มเข้าไป นั่นจะได้คุมตัวเองบ่อยู่นะนั่นแหละเนาะหาคนที่ให้พลังบวกกับเฮาอย่าไปหา อย่าไปเว้ากับคนที่ให้พลังลบกับตัวเฮาเนาะ